สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหก ร่างที่สามสำเร็จ ภูเขาหยูเซียงอแห่งจักรวาลเสมือนจริงหลัวเฟิงอ่านข้อมูลของเลือดเทพสัตว์ร้าย ฉันได้หยดเลือดสัตว์เดรัจฉานจากคริสตัลแม่น้ำเลือดหนึ่งร้อยก้อนแต่กระบวนการนี้ซับซ้อนฉันต้องสมัครผ่านบริษัทเสมือนจริงของจักรวาล หยดเลือดเทพอสูรเพียงหยดเดียวที่ผสานเข้ากับร่างกายก็เท่ากับผลึกคริสตัลของแม่น้ำสายเลือดเดียวที่ผสานเข้ากับร่างกาย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเลือดเทพสัตว์ถึงเป็นที่ต้องการอย่างมาก ขีดจำกัดทั่วไปคือหนึ่งร้อยผลึกแม่น้ำเลือดสำหรับเลือดเทพอสูรนั้นต้องใช้หนึ่งร้อยหยดซึ่งมีราคา หนึ่งหมื่น คริสตัลแม่น้ำเลือด นี่คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อลดผลกระทบของพลังงานและเพื่อลดความเจ็บปวด ท้ายที่สุดแล้วร่างกายมนุษย์ที่สามารถหลอมรวมเข้ากับผลึกของแม่น้ำสายเลือดได้สิบอันอาจถือกำเนิดเพียงครั้งเดียวในหลายยุคหลายสมัย ฉันสงสัยว่าฉันจะใช้เลือดเทพอสูรได้มากแค่ไหน หลัวเฟิงคิดทรัพยากรอันมีค่าเหล่านี้ได้รับการจัดการอย่างเข้มงวด จักรพรรดิจำนวนมากต้องรอการประมูลเพื่อประมูล ในเวลาเดียวกันหลัวเฟิงก็ส่งคำร้องขอของเขา หลังจากนั้นครู่หนึ่งเด็กผู้หญิงที่เหมือนสุนัขจิ้งจอกที่มีหูที่อ่อนนุ่มและมีผมสีม่วงอ่อนปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เธอน่าจะเป็นมนุษย์จิ้งจอกของเผ่าพันธุ์มนุษย์ สวัสดีคุณหลัวเฟิง เธอกล่าว ฉันต้องการเลือดเทพอสูร หลัวเฟิงกล่าวอย่างตรงไปตรงมา จิ้งจอกสาวหยุดเพื่อตรวจสอบบางอย่าง ตามโควต้า เธอกล่าว คุณสามารถรับเลือดเทพสัตว์ห้าสิบหยดได้ฟรี เธอส่งยิ้มหวานให้แต่ลึกๆในใจเธอกลับตกใจอัศวินแห่งจักรวาลและปรมาจารย์แห่งจักรวาลไม่มีคุณสมบัติสำหรับทรัพยากรฟรี ตรงกันข้ามพวกเขาจำเป็นต้องแลกเปลี่ยนเพื่อพวกเขาผ่านการมีส่วนร่วมในการแข่งขัน สำหรับจักรพรรดิบางคนที่สมควรได้รับการฝึกฝน พวกเขาอาจได้รับทรัพยากรที่จำกัดมาก บางทีอาจเป็นผลึกแม่น้ำเลือดสิบอัน แต่พวกเขาไม่มีเลือดเทพอสูรสักหยดเดียว งานของเธอคือรับผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์ และเธอไม่เคยเห็นใครมีคุณสมบัติได้รับเลือดเทพสัตว์ห้าสิบหยดฟรีมาก่อน ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ สุนัขจิ้งจอกคิดทุกคนบอกว่าเขาเป็นจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลด และถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่น่าแปลกใจ ให้ฉันสามสิบ หลัวเฟิงกล่าว แน่นอน จิ้งจอกสาวกล่าว จะให้ไปส่งที่ไหน นี่คือที่อยู่ หลัวเฟิงพิมพ์ที่อยู่โดยละเอียดของเขาในพื้นที่ลับปฐมภูมิ ที่พักของเขาอยู่ในอาณาเขตของผู้นำ Primal Chaos City ซึ่งเป็นแกนกลางของศูนย์กลางของภูมิภาคลับดึกดำบรรพ์ ในดินแดนลับดึกดำบรรพ์ จิ้งจอกสาวยิ้ม เลือดสามสิบหยดจะถูกส่งในวันนี้ ตกลง หลัวเฟิงพยักหน้าเขาปิดการสื่อสาร ฟรีเหรอ เขายิ้ม ดูเหมือนนะว่าเผ่าพันธุ์ของฉันจะมีโควต้าของทรัพยากรฟรีสำหรับฉัน ฉันได้ยินมาว่ายากที่จะได้มากขนาดนั้นแม้แต่ในประมูลอย่างไรก็ตามร่างดินดั้งเดิมของฉันสามารถผสานกับคริสตัลแม่น้ำเลือด แปดสิบสอง เม็ดและทั้งหมดที่ฉันต้องการคือเลือดเทพอสูร สิบแปด หยดสำหรับสัตว์อสูรทองคำเขาต้องการคริสตัลแม่น้ำเลือดมากกว่า หกร้อย เม็ดและเลือดเทพอสูร ระดับยีนชีวิตของร่างอสูรทองคำของเขาแข็งแกร่งขึ้นแล้ว หกพัน เท่าเมื่อวันหนึ่งเขากลายเป็นอมตะและครอบครองพลังอมตะที่เหนือกว่าจำนวนมหาศาล เขาจะทำให้เกิดจิตสำนึกอันทรงพลัง นั่นสามารถช่วยเจตจำนงของเขาได้ในระดับหนึ่ง เช่นเดียวกับคนที่ร่างกายแข็งแรงมีเจตจำนงที่แน่วแน่ ในขณะที่คนที่อ่อนแอนั้นมีเจตจำนงที่สั่นคลอน ความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณทำหน้าที่สนับสนุน ปรมาจารย์จักรวาลที่มีพลังแห่งพระเจ้าอย่างกว้างขวางและมีจิตวิญญาณของพวกเขารวมเข้ากับจักรวาล มีเจตจำนงที่แข็งแกร่งกว่าหลัวเฟิง แม้ว่าพวกเขาจะค่อนข้างโชคดีแต่พลังศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเป็นเหตุผลหลักสำหรับเจตจำนงอันทรงพลัง มันเป็นไปไม่ได้ที่คนธรรมดาจะมีเจตจำนงที่สามารถแข่งขันกับปรมาจารย์จักรวาลได้ ระดับยีนชีวิตเพิ่มขึ้นแล้ว หกพัน เท่าหลัวเฟิงคิดหลังจากนั้นการขยายจะดีขึ้นเพียงเล็กน้อยในแต่ละครั้ง ก็ไม่ต้องรีบร้อน หลังจากนั้นเพียงสามชั่วโมงคนใช้ก็ส่งแหวนอวกาศไปยังวังที่หลัวเฟิงอาศัยอยู่ เลือดเทพสัตว์ของเขาอยู่ในวงแหวน ขอบคุณ หลัวเฟิงกล่าว ครับ คนรับใช้อมตะตอบอย่างสุภาพ ในอาณาเขตของ Primal Chaos City ผู้นำแม้แต่พนักงานส่งของก็ยังเป็นอมตะและพวกเขาจำเป็นต้องแข่งขันกันเพื่อตำแหน่งเหล่านั้น เนื่องจากผู้ที่ไม่มีทักษะจะไม่ได้รับการยอมรับ ท้ายที่สุดพวกเขาจะได้เห็นผู้นำเมือง Primal Chaos ผู้ยิ่งใหญ่เป็นครั้งคราว โดยปกติสาวกของ Primal Chaos City Leader จะอาศัยอยู่ที่นี่ หลัวเฟิง กลับไปที่โลกภายในของเขาเขาหยิบกระเป๋าเดินทางสีเงินออกมาจากวงแหวนอวกาศแล้วเปิดออกเพื่อค้นหาหลอดใสสามสิบอันอยู่ข้างในมีแสงสีทองแวววาวในแต่ละหลอดปล่อยพลังงานออกมาเป็นจำนวนมาก หลัวเฟิงแทบจะได้ยินเสียงคำรามของเทพสัตว์ร้าย เลือดเทพสัตว์อสูร หลัวเฟิงหยิบหลอดออกมาแล้วเทลงบนฝ่ามือซ้ายของเขาดูเหมือนแสงสีทองบริสุทธิ์แต่เขาสามารถเห็นในแสงว่าแท้จริงแล้วมันเป็นของเหลวสีทอง จารึกกฎจำนวนนับไม่ถ้วนไหลอยู่ภายใน แสงสีทองส่องลงบนฝ่ามือของเขาและทะลุผ่านผิวหนัง ว้าว ร่างกายของหลัวเฟิงเริ่มส่องแสงสีทองพลังงานของสายเลือดในเซลล์ของหลัวเฟิงแข็งแกร่งอยู่แล้ว และหยดเลือดเทพอสูรก็ผสานเข้ากับพวกมันอย่างง่ายดายโดยไม่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาใดๆ ตอนนี้ฉันสามารถผสานกับคริสตัลแม่น้ำเลือด แปดสิบสอง อันได้แล้วฉันก็ก้าวล้ำหน้าขีดจำกัดของนักรบผิวดำแล้ว หลัวเฟิงยิ้ม การดูดซับเลือดเทพสัตว์ก็เหมือนดื่มน้ำสำหรับฉัน เขาหยิบหลอดอื่นออกมาเปิดออกและเทเลือดเทพอสูรออกมา เลือดเทพสัตว์ร้ายผสานเข้ากับร่างกายของหลัวเฟิงทีละหยด หลังจากนั้นไม่นานหยดทั้งหมด สิบแปด หยดก็ผสานเข้ากับหลัวเฟิงได้สำเร็จ ซึ่งเป็นงานที่ง่ายยกว่าที่เขาเคยรับรู้มาก่อน เมื่อหลัวเฟิงลองใช้เลือดเทพอสูรหยดที่ สิบเก้า มันกลิ้งลงบนฝ่ามือของเขาและนอนที่นั่นโดยไม่ซึมเข้าไป ดูเหมือนนะว่าจะเป็นขีดจำกัด หลัวเฟิงกล่าวพร้อมพยักหน้า ข้าบรรลุขีดจำกัดของพลังแห่งสายโลหิตแล้ว ดวงตาของเขาเป็นประกาย ตอนนี้ ขับพลังแม่น้ำเลือด พอง พลังโบราณพุ่งออกมาจากกลางของหลัวเฟิง ทันใดนั้นรู้สึกราวกับว่าพลังงานจากต้นกำเนิดของจักรวาลทั้งหมดเล็ดลอดออกมาจากส่วนลึกในตัวเขา ร่างกายของเขาสูงขึ้นและแข็งแรงขึ้น และเกล็ดที่ไม่ชัดเจนก่อตัวขึ้นบนทุกๆนิ้วของผิวของเขาได้จำนวนนับไม่ถ้วนพันรอบร่างกายของเขา และรูปขนาดยักษ์ของเทพเจ้าสัตว์คำรามก็ปรากฏบนหน้าอกของเขา มีรายละเอียดและสมจริงมากจนดูเหมือนเทพสัตว์ร้ายที่กำลังร้องอยู่จริงในทุกรายละเอียดที่สวยงาม รัศมีสีทองเปล่งออกมาด้านนอกล้อมรอบร่างกายของเขา หลัวเฟิงมองลงไปที่หน้าอกของเขา เขาถอดชุดเกราะออกแล้วในขณะที่เขาต้องการสัมผัสถึงพลังที่สัมผัสร่างกายของเขา พลังนี้แข็งแกร่งขนาดไหน หือ หลัวเฟิงตกตะลึง เดี๋ยวนะมีบางอย่างผิดปกติแค่ สามพัน เท่าเท่านั้นเป็นไปได้ยังไง หลัวเฟิงงงงวยตามหลักวิชาเมื่อผลึกแม่น้ำเลือดหนึ่งร้อยผสานเข้ากับร่างกายร่างกายจะแข็งแกร่งขึ้นหนึ่งร้อยเท่า หลัวเฟิงขมวดคิ้วตอนนี้ฉันแข็งแกร่งกว่า สามพัน เท่าแล้วฉันแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเพียงหกสิบเท่าเท่านั้น เอฟเฟกต์อ่อนลง พลังงานของสายธารโลหิตที่ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบกับสัตว์อสูรทองคำนั้นมีประสิทธิภาพน้อยกว่ามากกับร่างกายมนุษย์ดินดั้งเดิม หลัวเฟิงพิจารณาถึงความหมายเลือดของสัตว์เดรัจฉานอาจไม่มีประโยชน์สำหรับรูปแบบชีวิตพิเศษในจักรวาล เช่นเดียวกับรูปแบบชีวิตที่ไม่เหมือนใคร เลือดเทพสัตว์ร้ายก็ไม่ช่วยอะไรมาก เลือดของสัตว์เดรัจฉานมาจากเทพสัตว์ร้ายที่มีมาแต่กำเนิดของทองคำและอวกาศ เป็นไปได้ไหมที่เลือดเทพสัตว์ร้ายจะทำงานได้ดีในตอนแรก แต่ผลของมันจะอ่อนลงเมื่อเวลาผ่านไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามตอนนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าร่างกายของมนุษย์ดินดั้งเดิมมีระดับยีนชีวิตที่แข็งแรงขึ้น สามพัน เท่าหลังจากผสานเข้ากับเลือดเทพสัตว์อสูร ฉันจะรอระดับยีนชีวิตของฉันสามารถปรับปรุงได้เมื่อฉันรับคู่มือเล่มที่เก้า หลัวเฟิงยิ้มและพยักหน้าแม้ว่าจะไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแต่เขาก็ยังรู้สึกยินดีที่ระดับยีนชีวิตของเขาได้เพิ่มขึ้นถึง สามพัน เท่านั่นทำให้มันอยู่ในระดับของสิ่งมีชีวิตพิเศษระดับบนสุดในจักรวาล โชคดีที่ฉันมีคู่มือเก้าเล่มหลัวเฟิงคิดมิฉะนั้นฉันจะเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นๆของเผ่าพันธุ์อื่นๆในจักรวาล คู่มือเก้าเล่มมันคืออาวุธลับของเขาด้วยสิ่งนี้หลัวเฟิงสามารถแข่งขันกับสิ่งมีชีวิตพิเศษระดับสูงได้ เวลาผ่านไปเนื่องจากร่างมนุษย์ดั้งเดิมและร่างอสูรเขาทองผสานเข้ากับผลึกของแม่น้ำโลหิตหลัวเฟิงจึงฝึกฝนอย่างโดดเดี่ยวต่อไปเขาไม่ได้ทำอะไรนอกจากใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของเขา อีกศตวรรษต่อมาร่างที่สามของเขากำลังจะเกิดในโลกภายในกรงเล็บของสัตว์เขาทองจับที่ราบราวกับสาวเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าร่างของโมชายืนอยู่บนหลังของสัตว์เขาทองจ้องมองไปที่ท้องฟ้าเช่นกันมีไข่ทองคำรูปวงรีขนาดมหึมาลอยอยู่บนท้องฟ้า ไข่ทองคำมีขนาดเล็กเมื่อเกิดขึ้นครั้งแรกแต่มันโตขึ้นและใหญ่ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปและตอนนี้มันสูงมากกว่า หกพัน ไมล์ เร็วๆนี้หลัวเฟิงกล่าวอีกไม่นานก็จะเกิดหลัวเฟิงไตร่ตรองผลลัพธ์มันจะเป็นทะเลทั้งหมดหรือไม่ รูปแบบชีวิตในไข่ทองคำรูปวงรียังคงเป็นปริศนาจนกว่าจะเปิดเผยตัว ประมาณแปดชั่วโมงต่อมาแตกรอยแตกของเส้นผมปรากฏบนไข่สีทองมหึมาจำนวนหลายสิบเส้นหลัวเฟิงและอีกสามคนของเขากลั้นหายใจขณะที่พวกเขาเฝ้าดู ว้าวเปลือกไข่ก็ถูกบดขยี้จนหมดในทันทีในสถานที่นั้นมีชายร่างยักษ์อยู่บนท้องฟ้าสูงเกือบ หกพัน ไมล์ร่างกายที่เปลือยเปล่ามีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบและเกือบจะแปลกตามีผิวเป็นประกายหยกที่ใสราวคริสตัลทั่วทั้งผิวหนังและมีเส้นโลหิตไหลอยู่ภายใน ร่างกายของมนุษย์ดินดั้งเดิมของหลัวเฟิงและร่างกายอื่นๆของเขาต่างตกตะลึงด้วยความประหลาดใจที่น่ายินดี ของฉันร่างกายที่สามของฉันหลัวเฟิงกล่าวเป็นเนื้อและเลือด